ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอเว้านะคะ เรื่องวิธีการจัดการกับปัญหาหรือความทุกข์ที่มันถาโถมรุมเร้าคนเฮาอยู่เนี่ยค่ะ จนบ่มีทางออก มืดมนตีบตันไปทุกอย่างนะคะ แก้ปัญหาอิหยังบ่ได้เลยเนี่ย เฮาสิอยู่จั่งใด เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้โดยส่วนตัวนะคะ ขอแบ่งสถานการณ์ในชีวิตคนเฮาเนี่ยออกเป็นสามอย่างนะคะ ก็คือความสุขนะคะ แล้วก็ความธรรมดาทั่วไปที่บ่มีหยังหวือหวา แล้วก็ความทุกข์นะคะ มื้อนี้สิเว้าเรื่องความสุขกับความทุกข์ ความธรรมดาเนี่ยบ่เว้าถึงมันก่อนนะคะ สมมุติว่านี่ข้างนี้คือความสุข ข้างนี้คือความทุกข์พี่น้อง แล้วเฮายืนอยู่ตรงกลาง พี่น้องเชื่อบ่ คนเฮาเนี่ย เวลาที่เฮากำลังมีความสุขอยู่กับอิหยังสารพัดเนี่ย กำลังมีความสุขอยู่ดีๆเนี่ย ถ้าความทุกข์มันโผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เฮาเนี่ยสิหันฟับไปหาความทุกข์เลยพี่น้อง โฟกัสไปอยู่กับมัน วุ่นวายอยู่กับมัน ให้ความสนใจมัน ให้ความใส่ใจมัน ให้ความสำคัญมัน หมกมุ่นอยู่กับมัน ทั้งๆที่เฮ็ดอิหยังบ่ได้เนี่ยค่ะ เฮาลืมความสุขของเฮาไปเลยพี่น้อง เฮาถิ่มความสุขของเฮาไปเลย ถ้าเป็นคนนี่มันโคตรน่าน้อยใจเลย ทั้งๆที่ความสุขเนี่ยให้สิ่งดีๆกับเฮาทุกอย่างเลย แต่ความทุกข์เนี่ยให้แต่เรื่องลบๆๆๆกับเฮา แล้วก็เฮ็ดให้เฮาแก้ไขอิหยังบ่ได้เลย ถ้าเฮาจมอยู่กับมันน่ะ แต่เฮาเลือกสิถิ่มความสุขของเจ้าของพี่น้อง ไปโฟกัสไปให้ความสำคัญอยู่กับความทุกข์นะคะ อันนี้แหละพี่น้อง ก็คือบางเทื่อน่ะนะคะ หลายๆเทื่อเลยล่ะ เรื่องปัญหาอิหยังเกิดขึ้นกับเฮาเนี่ย เฮากำลังทุกข์ใจ เฮากำลังเศร้าใจ เฮากำลังสับสนอยู่เนี่ยพี่น้อง หมกมุ่นอยู่กับมันเนี่ยนะคะ มันบ่มีทางแก้ปัญหานั้นได้เลย บางทีมันใหญ่เหลือเกิน เฮาแก้บ่ได้พี่น้อง เฮาอาศัยหยังมาแก้ ที่จริงแล้วเฮาอาศัยความสุขเด้ค่ะพี่น้อง มาแก้ปัญหาทั้งหลาย ถ้าใจเฮาบ่ว่าง สมองเฮาบ่ว่างนะคะ จิตใจเฮาบ่มีความสุขเข้ามาดูแลใจเฮาเลยเนี่ย เฮาสิแก้ปัญหาแห่งความทุกข์นั้นบ่ได้เลยพี่น้องนะคะ สิ่งที่เว้ามาทั้งเบิดนี่ก็คือ เชื่อว่าคนเฮาเนี่ยพี่น้อง เกิดมาในชีวิตเฮาเนี่ย ลองนับเบิ่งเด้อ มื้อที่เฮามีความสุขเนี่ย มันหลายกว่ามื้อที่เฮามีความทุกข์เด้พี่น้อง แต่เฮาเลือกที่สิบ่จำมันนะคะ เวลาที่มีความทุกข์เข้ามา เฮาสิหันไปโฟกัสอยู่กับความทุกข์เลยนะคะ คนที่เก่งๆเนี่ย คนที่เพิ่นรู้แล้วนี่นะคะ ฟังมาหลายๆคนเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิวางความทุกข์ไว้เลยพี่น้อง วางปัญหาไว้เลย แล้วโฟกัสไปอยู่กับความสุข แล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานนะคะ เมื่อเฮามีความสุข เฮามีสติปัญญานะ เฮามีวิธีแก้ไข เฮาสิสร้างนะคะ วิธีแก้ไข เฮาสิมองเห็นปัญหานั้นชัดเจนขึ้นพี่น้อง ปัญหานั้นมันใหญ่ส่ำใด มันน้อยส่ำไหน มันต้องแก้แบบใดนะคะ เฮาสิมีสติปัญญามาแก้มัน แต่ถ้าเฮายังจมอยู่กับความทุกข์หรือวุ่นอยู่กับมันเนี่ย เครียดอยู่กับมันเนี่ยพี่น้อง มีแต่ลบกับลบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันแก้ปัญหาอิหยังบ่ได้ อันนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาเด้อค่ะ ผู้ใดที่กำลังมีความทุกข์ ความสับสน ความ เสียใจหรือแก้ปัญหาอันใดอันใดบ่ได้เด้อค่ะ อย่าจมอยู่กับมันเด้อพี่น้อง ถ้าอยากแก้มันได้ เจ้าต้องวางมันลงก่อน วางมันลงแล้ว เจ้าไปหาวิธีนะคะ วิธีแรกที่เฮาสิเฮ็ดได้คือ เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขพี่น้อง อยู่กับสิ่งที่ทำให้เฮาเป็นสุขนะคะ นึกถึงก็ได้ อดีตที่เฮามีความสุข อดีตที่เฮาเคยสำเร็จ ถ้าเฮาเคยมีความสุข ถ้าเฮามีความสำเร็จมานะคะ ความสุขความสำเร็จวันข้างหน้ามันก็เกิดขึ้นได้แน่นอนพี่น้อง แต่อย่าเอาความทุกข์นั้นมาบล็อกมันไว้พี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เฮาจมอยู่หั้นแล้วจบอยู่กับมันนะคะ แล้วก็ไปไสบ่ได้เลย หันมาขอบคุณความสุขที่เฮาเคยมีพี่น้อง หันมาขอบคุณความสุขที่มันสิมีต่อไปภายหน้าพี่น้อง แล้วเฮาเอาความสุขที่เฮามีนั่นนะคะ มาเตรียมมันสมองของเฮา เพื่อสิแก้ปัญหาความทุกข์ เพื่อสิเล็งเห็นปัญหาแท้จริงของความทุกข์เด้อค่ะเด้อ มันบ่มีทางแก้ได้ดอก คันเฮายังหมกมุ่นอยู่กับมัน วางมันลงเด้อพี่น้อง แล้วหันมาโฟกัสถึงความสุข ขอบคุณความสุขของเฮา ขอบคุณคนที่เฮ็ดให้เฮามีความสุข ขอบคุณสิ่งที่ทำให้เฮามีความสุข แล้วเฮาสิแก้ปัญหานั้นได้เองล่ะค่ะพี่น้อง ฝากไว้เด้อค่ะเด้อ